สวัสดีครับพบกันเช่นเคยนะครับกับช่องไก่ขายบ้านนะครับวันนี้ไก่ก็มีบ้านน่าอยู่มานำเสนอเช่นเคยพบกับหลังนี้เลยครับ เป็นทาวน์เฮาส์สองชั้นแบบสามห้องนอนสองห้องน้ำนะครับ เนื้อที่ของตัวบ้านอยู่ที่ยี่สิบตารางวาและพื้นที่ใช้สอยอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบแปดตารางเมตรบ้านหลังนี้ตั้งอยู่ในโครงการที่ชื่อว่าบ้านKlang Muang เอสเซ้นส์ อ่อนนุชวงแหวนครับ หมู่บ้านนี้ทำเลดีมากนะครับตั้งอยู่ใกล้กับห้างสรรพสินค้ามากมายเช่น โรบินสันและลาดกระบัง เดอะพาซิโอมอลล์ อินเด็กซ์ลิฟวิ่งมอลล์ โฮมโปร แมคโคร และโรงแรมคอร์ทยาร์ดในเครือมาริออทครับ และจากหมู่บ้านนี้ครับสามารถเดินทางไปสนามบินสุวรรณภูมิใช้เวลาเพียงแค่ สิบถึงสิบห้า นาทีเท่านั้นเองนะครับ และยังใกล้กับรถไฟฟ้า และ รถไฟนะครับ ไก่บอกเลยว่าทำเลของหมู่บ้านนี้ดีมากๆครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าบ้านหลังนี้น่าอยู่แค่ไหนนะครับแต่ก่อนไปนะครับ ถ้าสนใจบ้านหลังนี้นะครับโทรหาไก่ที่เบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ศูนย์ หก สี่ เก้า เก้า ศูนย์ เก้า สี่ หก สอง และที่สำคัญนะครับถ้าต้องการฝากบ้านให้ไก่ขายก็โทรเบอร์ด้านล่างนี้ได้เช่นกันนะครับ ศูนย์ หก สี่ เก้า เก้า ศูนย์ เก้า สี่ หก สอง ครับ เราไปชมในตัวบ้านกันนะไก่พาชมเริ่มจากหน้าบ้านนะครับส่วนหน้าบ้านส่วนนี้จะเป็นส่วนของลานจอดรถนะครับสามารถจอดรถได้สองคันกว้างๆแบบนี้เลยนะหน้าบ้านของบ้านนี้นะครับกว้างอยู่ประมาณห้าเมตรกว่าๆนะครับและที่สำคัญนะครับทำหลังคาไว้แบบนี้แล้วนะสวยงามและดีมากๆนะครับไก่บอกเลยว่าเพิ่งทำแบบใหม่ๆเลยนะฮะ และนี่นะครับด้านหลังนะครับจะเป็นประตูทางเข้าบ้านนะครับเป็นบานกระจกเลื่อนนะครับมีมุ้งลวดไว้แล้วนะฮะและที่ อีกประตูนึงนะครับจะเป็นประตูห้องเก็บของนะครับนี่อยู่ซ้ายมือของไก่แบบนี้นะครับ เราไปชมในตัวบ้านกันต่อนะครับ เปิดประตูบ้านเข้ามานะครับนี่ด้านหน้าก็จะเจอห้องนั่งเล่นนะครับแบบนี้นะครับจะมีโซฟาไว้ซ้ายมือชั้นทีวีอยู่ขวามือนะครับแบบในรูปนี้นะครับไก่บอกเลยว่าการจัดบ้านไว้หรือการตกแต่งของบ้านของเราหลังนี้ครับตกแต่งไว้น่าอยู่มากๆนะครับมีเฟอร์นิเจอร์ built-in มีฝ้าหลุมนะครับซ่อนไฟนะฮะ ไก่บอกเลยว่า เหมือนบ้านตัวอย่างเลยนะฮะ และต่อไปนะครับซ้ายมือเนี่ยจะเป็นโต๊ะนั่งทานข้าวนะครับนี่ครับก็จะเป็นโต๊ะอาหารแบบนี้นะครับและมี built-in นะครับมีไฟตกแต่ง มีตกแต่งไว้แบบนี้เลยนะ สำหรับเคาน์เตอร์ครัวในบ้านเป็นครัวเบานะครับ เราก็ตกแต่งไว้เรียบร้อยแล้วนะฮะ มีชั้นวางของเรียบร้อยนะครับ และนี่ครับซ้ายมือของไก่ก็จะเป็นห้องน้ำของด้านล่างนั่นเองนะฮะ ห้องน้ำด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นแบบในรูปนี้นะครับ มีแยกโซนเปียกโซนแห้งไว้แล้วนะครับ และถัดจากห้องน้ำนะครับ นี่ก็จะเป็นหลังบ้านของเรานะครับ ก็จะทำหลังคาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ปิดรอบเลยแบบนี้นะครับ นะครับ ก็จะเป็นโซนทำครัวหนักนะครับ มีโซนเตาแก๊สนะครับ มีที่ดูดควันนะ มีครบเลยนะครับ หลังบ้านนะครับ เดี๋ยวไก่พาเข้าไปชมขึ้นไปชมชั้นสองกันนะครับ ไปกันเลยฮะ ขึ้นบันไดนะครับ มาชั้นสองนะครับ ด้านหน้านะครับ เราก็จะเจอเป็นห้องนอนใหญ่หรือที่เราเรียกว่าห้องเบดรูมนะครับ ต่อมาเนี่ยเป็นห้องน้ำนะครับ และขวามือสุดของไก่นะครับ จะเป็นห้องนอนเล็กทั้งสองห้องนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในห้องเบดรูมกันก่อนเลยนะครับ ไปกันเลยครับ และนี่คือห้องเบดรูมนะครับ หรือที่เราเรียกว่าห้องนอนใหญ่นะครับ จากห้องนอนนี้สามารถเข้าห้องน้ำจากห้องนอนนี้ได้นะ แต่ประตูจะอยู่ขวามือไก่อยู่ด้านนี้นะครับ เราไม่ต้องออกข้างนอกสามารถเข้าห้องน้ำจากห้องนอนใหญ่ได้เลย และห้องนอนใหญ่นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มีเตียงไว้ให้นะฮะ และมี built-in ตกแต่งไว้ครบถ้วนเลย สวยงามตามรูปนี้เลยนะครับ มีติดวอลเปเปอร์ไว้ให้เรียบร้อยนะฮะ มีแอร์แล้วนะครับ แล้วผ้าม่านเป็นแบบดึงรูดรางคู่นะครับ แบบนี้ครับ โซนห้องนอน ห้องนอนใหญ่เนี่ยจะค่อนข้างสว่างและน่าอยู่มากๆนะครับ ถัดจากห้องนอนใหญ่นะครับ จะเป็นนี่เลยห้องน้ำนะครับ จะมีโซนเปียกโซนแห้งแยกไว้แบบนี้เช่นกันนะครับ ถัดจากห้องน้ำนะครับ ก็จะเป็นห้องนอนขนาดกลางนะครับ อีกหนึ่งห้องนอนนะครับ ตกแต่งไว้สวยมากๆนะครับ มีโต๊ะมีชั้นทีวีนะครับ มีเตียงแบบนี้นะครับ ตกแต่งไว้ค่อนข้างจะเต็มห้องเลยนะ ไก่บอกเลยว่าน่าอยู่มากๆนะครับ มีหน้าต่างด้านหลังด้วยนะ แบบในรูปเลยครับ ถัดจากห้องนอนกลางนะครับ เป็นจะเป็นห้องนอนขนาดเล็กอีกหนึ่งห้องนะครับ ห้องที่สามนะครับ จะอยู่โซนด้านหลังของตัวบ้าน และจะตกแต่งไว้ มีตู้ มีโต๊ะเครื่องแป้งนะครับ มีเตียงแบบในรูปนี้เลยนะครับ ไก่บอกเลยว่าภาพจริงสวยมากๆครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับบ้านหลังนี้ที่ไก่นำชมไปนะครับ ถ้าสนใจบ้านหลังนี้โทรหาไก่ที่เบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ศูนย์ หก สี่ เก้า เก้า ศูนย์ เก้า สี่ หก สอง นะครับ และที่สำคัญไก่ฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ไก่ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ